คนอย่างฉันน่ะไม่ยอมให้ลูกสาวฉันไปกัดก้อนเกลือกินกับคนอย่างแกหรอกนะ
อย่าเลยล่ะครับแม่
แกมตกอับแล้ว อ่ะไปทำงานแล้วเหรอเจมส์
ครับพี่ไอ
ม่อนแกหาข้าวหาปลาให้ผัวกินเรียงเนี่ย
เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่ ฉันดูแลของฉันเป็นอย่างดี นี่กระเป๋าจ้ะ
ขอบคุณจ้า
ตั้งใจทำงานนะคะ
จ้าเจอกันตอนเย็นนะ
แหมรักกันเหลือเกินนะจ๊ะก็งี้แหละข้าวใหม่ปลามันอะ
อิจฉาฉันละสิ
ฉันจะอิจฉาทำไม ชายฉันอะ
เอ้า
ไม่อยากจะพูด
เอ่อพี่ไอครับ ผมไปทำงานก่อนนะครับ
เออ โอเค ม่อน ม่อน
ขา
นี่ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมเจมส์ถึงใส่ชุดยามไปทำงาน
เออ ฉันก็งงเหมือนกันนะพี่ แต่ฉันถามพี่เจมส์เขาแล้วนะ เขาบอกว่าเป็นชุดทำงานใหม่อ่ะ
ใช่เหรอม่อน ชุดทำงานใหม่หรือว่าตกงานกันแน่ถึงได้มาเป็นยามแบบเนี้ย นี่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผัวแกยังเป็นผู้จัดการอยู่เลยนะ
อืม นั่นสิ ฉันก็ว่ามันแปลกอะพี่
เอาแล้วไง ถ้าเกิดผัวแกตกงานขึ้นมาเนี่ยแกอยู่ยากแล้วนะม่อน ค่าใช้จ่ายในบ้านก็เยอะอยู่
จริงอะ
อ้าวแม่สวัสดีครับ
อ้าว สวัสดีลูก
เอ่อเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะครับแม่
จ้ะ อุ๊ยเออ
อ้าวแม่มาพอดีเลย
เอ้นี่ยายม่อนมันยังไงอ่ะเดี๋ยวนี้เจมตกงานหรือลูกถึงได้ใส่ชุดเด็กเสิร์ฟอ่ะ
ก็เรื่องนี้นี่แหละค่ะแม่ ที่พี่ไอเขาอยากจะคุย
แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ช่วงเนี้ยเจมมันเปลี่ยนงานบ่อยมากเลยแม่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ไปเป็นยามแล้วมาวันเนี้ยก็เป็นเด็กเสิร์ฟหนูว่าเจมต้องตกงานแน่ๆเลย
อ่ะอย่างนี้ก็ไม่ดีแล้วสิยายม่อน ตอนแต่งงานน่ะก็บอกว่าได้งานที่ดีมีเงินเดือนเยอะ แล้วตอนนี้อะไร ตกอับแล้วเหรอผัวแก
โอ๊ยแม่ม่อนก็ไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะ
แบบเนี้ยแม่ว่าชีวิตเราอ่ะไม่มั่นคงแล้วนะลูก แม่ว่าไปขอเลิกกับมันเถอะแล้วก็เซ็นใบหย่าเลยแล้วก็หาผัวใหม่ที่มันรวยๆเลยนะลูก แต่ถ้าแกหาไม่ได้เดี๋ยวแม่จะหาให้แกเอง
เออ <coughs> ว่าแต่มานั่งทำอะไรกันตรงนี้ครับไม่เข้าไปนอนกันเหรอครับ
ฉันจะต้องถามแกสรุปนี่แกตกงานใช่ไหมเจมส์
เออใครตกงานครับแม่
ก็นายไง นี่กินข้าวยังไม่ทันอิ่มเลยเปลี่ยนงานใหม่อีกแล้ว เมื่อวานก็เป็นเด็กเสิร์ฟวันนี้เป็นวินมอไซค์นี่แล้วแบบเนี้ยแกจะดูแลน้องสาวฉันได้ไง
นี่พี่เจมส์ถ้าพี่เจมส์มีปัญหาเรื่องงานหรือว่าเรื่องเงินเนี่ยทำไมพี่ไม่บอกม่อนก่อนล่ะ พี่มาหลอกให้ม่อนแต่งงานด้วยทำไม
เออพี่ว่าม่อนเข้าใจผิดไปใหญ่แล้วนะ
แต่ฉันไม่ได้เข้าใจผิดหรอกนะ พรุ่งนี้ ไปหย่ากับลูกฉันซะ คนอย่างฉันน่ะไม่ยอมให้ลูกสาวฉันไปกัดก้อนเกลือกินกับคนอย่างแกหรอกนะ
อย่าเลยเหรอครับแม่
แกมตกอับแล้ว นี่ถ้าขืนแกอยู่ต่อไปเนี่ยนะแกคงจะมาเกาะที่บ้านฉันกินอ่ะ พรุ่งเนี้ยเจอกันที่อำเภอ ไปม่อนแม่ไปนอนกันดีกว่า
ไปลูกม่อน
คุณเจมส์คะภาพยนตร์เรื่องใหม่ที่กำลังจะเข้าฉายเร็วๆนี้ขอถามหน่อยนะคะว่า budget ของคุณเจมส์น่าจะสูงน่าดูเลยใช่ไหมคะ
เฮ้ยแม่แม่ ตรงนั้นเขามุงอะไรกันอะ
ไหน
นั่นไง
เออ
นั่นพี่เจมส์นี่
เออแล้วทำไมมีคนสัมภาษณ์ด้วยน่ะแล้วทำไมแต่งตัวหล่ออย่างนั้นล่ะ
แล้วถ้าเป็นเรื่องค่าตัวก็น่าจะราวๆหกสิบล้านได้มั้งครับ
โอ้ยมีหน้าล่ะเลยถึงไม่เห็นคุณเจมส์รับงานที่เมืองไทยเลยค่ะแล้วก็หนังเรื่องนี้ได้ข่าวว่าสะท้อนสังคมไทยด้วยใช่ไหมคะการถ่ายทำก็ยากแล้วอีกอย่างก็ยังแถมต้องเก็บเป็นความลับอีกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือเราห้ามเปิดเผยตัวตนนะครับเพราะอาจจะเสียค่าปรับได้ครับผม
อืม
แม่พี่ไอาย ที่พี่เจมส์เขาเปลี่ยนหลายอาชีพอะ ที่แท้เขาถ่ายหนังนี่เองอะ พลาดแล้วอ่ะแม่
นั่นน่ะสิ
คุณเจมส์สุดยอดมากๆเลยค่ะแถมยังเก็บความลับเก่งอีกด้วยค่ะถ้างั้นสัมภาษณ์เสร็จแล้วขออนุญาตเก็บภาพคุณเจมส์ไปเรื่อยๆนะคะ
เอ่อพอแล้วครับพอแล้วครับคือหมดเวลาเพียงแค่นี้ผมให้เวลาแค่นี้จริงๆครับเพราะว่าพวกผมต้องไปเปิดตัวที่โรงภาพยนตร์ต่อครับนะครับผมขอโทษนะครับ
ขอบคุณค่ะ อ๋อได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
งั้น เราไปดูกันดีกว่าไปดูน้องเขยเจมส์กันไปเร็วม่อนแกเนี่ยเอาไม่ได้นะ
เอ่อโทษด้วยนะครับคือหมดเวลาแล้วครับคือพวกเราต้องมีธุระไปต่อนะครับโทษด้วยครับ
อ่า อ่าคุณอินครับครับไม่เป็นไรครับ
งั้นเดี๋ยวผมไปเตรียมรถไว้รอนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
เออพี่เจมส์คะ คือม่อนขอโทษนะม่อนเข้าใจผิดนะคะ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะพี่
คือว่าถ้าจะติดต่องานติดต่อที่ผู้จัดการผมนะครับ
เออน้องเจมส์คะ
อ่า อ่า
เอ่อคุณเจมส์ครับได้เวลาไปเปิดตัวที่โรงภาพยนตร์แล้วครับไปกันเถอะครับ
ครับ
รถตู้รออยู่แล้วครับ
งั้นผมขอตัวนะครับ
เออ
เชิญครับ
พี่เจมส์คะ
โทษด้วยนะครับ
ทำไงดีอะแม่
ฉันจะไปรู้เหรอ ก็เชื่อพี่สาวแกนั่นแหละ
ใครจะไปรู้ล่ะ หืมเดือนหนึ่งเนี่ยมันมีกี่อาชีพก็ไม่รู้ก็นึกว่ามันตกงานนะสิแม่ แกเป็นเมียภาษาอะไรเนี่ยถึงไม่รู้ว่าผัวตัวเองเป็นซุปเปอร์สตาร์ดังขนาดเนี้ย
ม่อนครับ
คะ
ทำอะไรอยู่ครับ
ก็กำลังพับผ้าอยู่นี่ไงคะ
อืมพี่ว่าหยุดทำได้แล้วนะใกล้วันงานแต่งเราแล้วอ่ะ
โอ้ยม่อนหยุดทำไม่ได้แล้วค่ะ ค่าใช้จ่ายงานแต่งก็เยอะ ต้องเร่งทำงานทำเงินนะคะ
อืมพี่ว่าม่อนมาดูชุดแต่งงานก่อนดีกว่า แล้วเราจะได้เลือกแล้วไปตัดพร้อมกันเลย
ได้ค่ะ โห มันมีแต่ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยอะค่ะ เออพี่เจมส์ว่าม่อนใส่ชุดนี้สวยไหม
อืมม่อนใส่ชุดไหนพี่ก็ว่าสวยทั้งนั้นแหละ
แล้วพี่เจมส์เลือกชุดของพี่หรือยัง
อืมพี่เลือกชุดของพี่แล้วเหลือแต่ของม่อนนั่นแหละ
อืมโอเค
เออ ยังเหลือเรื่องอาหารของแขกในงานอีกนะ
นั่นสิ ลืมไปเลยอะ พี่เจมส์พอจะรู้จักร้านที่เขารับจัด แบบนี้ไหมคะ
อืมพี่ไม่รู้จักหรอกพี่ให้ม่อนจัดการเลยส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายอ่ะม่อนออกไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่ขายที่ได้เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวพี่จะเอามาคืนให้
แล้วมันจะขายได้เหรอพี่ นี่ม่อนออกค่าใช้จ่ายในงานแต่งเยอะแล้วนะ ทั้งค่าดอกไม้ ค่าสถานที่ ค่าจัดงาน
อืม
เงินก็แทบจะไม่เหลือแล้วอะ
ม่อนเชื่อพี่สิได้แน่นอนนะ
ค่ะ
เชิญครับ
ขออนุญาตค่ะคุณก๊อต
อ้าวคุณไอายว่าไงครับ
พอดีว่าไอเอาการ์ดแต่งงานมาให้นะคะ
โห นี่คุณไอายจะแต่งงานแล้วเหรอครับ
ค่ะ
ยังไงผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะยังไงเนี่ยก็ไปให้ได้นะคะ
ครับได้ครับ
ขอตัวค่ะ
ครับผม งานแต่ง ฮัลโหล ว่าไงม่อน
พี่ก๊อตสะดวกคุยไหมอะคะ
สะดวกสิว่าไงมีอะไร
เออคือม่อนมีเรื่องอยากจะรบกวนพี่ก๊อตนิดนึงอะค่ะ
สำหรับน้องพี่อ่ะช่วยได้เสมออยู่แล้ว
คือมันใกล้งานแต่งของม่อนแล้วอะค่ะ แต่ว่าเงินยังไม่พอจ่ายค่าอาหารแขกที่มาร่วมงานเลยอะค่ะ แล้วก็ ค่าจัดสถานที่ก็ยังเหลืออีกครึ่งนึงอะค่ะ พี่ก๊อตพอจะช่วยม่อนได้ไหม
นึกว่าเรื่องอะไร ได้อยู่แล้วเดี๋ยวพี่จัดการให้ ม่อนสบายใจได้เลยนะ
ขอบคุณมากๆนะคะพี่ก๊อต
เออเอออย่าคิดมากสิ ทำตัวให้ใจสวยในงานแต่งก็พอแล้ว
ขอบคุณค่ะพี่ก๊อตไว้เจอกันที่งานนะคะ
โอเคเจอกันน้องสาว
แขกเยอะนะครับคุณ
แขกเยอะมากเลยค่ะพี่เจมส์
แหมวันนี้คู่บ่าวสาวสวยจังเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะป้ามด
จ้ะ ป้ามนน่ะยินดีด้วยนะคะคุณเจมส์คุณม่อน ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เชิญป้ามดหาอะไรกินในงานได้เลยครับ
จ้ะ
เจมส์คะ รอนานไหมคะ ไอมาแล้วค่ะ
ไม่นานหรอกครับ
ผู้หญิงคนนี้เป็นใครอะคะ
อ้าวม่อน งานเป็นไงบ้าง เอ๊ะ ทำไมหน้าเครียดๆอ่ะ
พี่ก๊อต
เออพี่ก๊อตมาก็ดีแล้วครับ ผมมีอะไรจะบอก นี่คืออายครับ ผู้หญิงที่ผมรัก
แล้วม่อนเป็นใครอะคะ แล้วงานแต่งที่จัดขึ้นมาคืออะไรอะคะ
เออม่อน พี่ยังไม่ได้รักม่อนเลยนะ พี่ต้องขอโทษด้วย คนที่พี่รักอะคืออาย และอายเขาก็มาก่อน
นี่พี่เจมส์หลอกให้ม่อนจัดงานแต่งนี้ขึ้นมาเหรอคะ
ฉลาดขึ้นแล้วนี่ เข้าใจง่ายก็ดีแล้ว
แกทำแบบนี้กับน้องสาวข้าได้ไงวะ เจมส์
ทำไมน่ะเหรอ เพราะว่าผมอยู่กับม่อนเนี่ย ผมคิดว่าชีวิตผมจะสุขสบาย มีเงินมีทองใช้กับอาชีพที่ม่อนทำ แต่ที่ไหนได้ ม่อนดันย่ำอยู่กับที่ ดูอย่างอายเขาสิครับ เป็นถึงผู้จัดการบริษัท มีเงินเดือนที่มั่นคง
เจมส์คะไอว่า
เออ คุณไม่ต้องพูดหรอกครับคุณอาย เดี๋ยวผมจัดการเอง
เงินเดือนที่มั่นคงงั้นเหรอ คุณอายครับ คุณไปเตรียมหางานใหม่ได้เลยครับ
นี่พี่ก๊อตพูดงี้หมายความว่าไงครับ
คุณอายครับ บอกสามีคุณไปสิครับ คุณอาย
เออ นี่คือคุณก๊อตเจ้าของบริษัทที่ไอทำงานอยู่นะคะ
ฮะ เจ้าของบริษัทนะครับ แล้วทำไมคุณให้น้องสาวคุณมาทำงานซักรีดงกๆอย่างนี้ล่ะครับ
ม่อน
อ้าวพี่ก๊อตมาหาถึงที่บ้านเลย มีอะไรปะเนี่ย
ยังไม่เลิกทำงานซักรีดอีกเหรอ
ก็ทำไมอ่ะ ก็มันชอบงานนี้นี่ งานถนัดด้วย
พี่ว่าม่อนไปทำงานกับพี่ดีกว่าไหม เลิกทำงานซักรีด เพราะงานพี่เยอะมากเลย ถ้าม่อนทำได้ พี่จะเปิดบริษัทใหม่ให้ม่อนด้วย
โอ้ยไม่เอาอ่ะ ม่อนไม่ชอบงานเอกสารอ่ะ ไปก่อนละกันนะ
ไอ้น้องคนนี้มันพูดยากจริงๆเลย ถ้าเปลี่ยนใจก็บอกพี่นะ
โอเค แม่มาช่วยตากผ้าเหรอ
ไหนๆแฟนคุณก็มีเงินเดือนที่มั่นคงแล้ว คุณจ่ายค่าจัดงาน ค่าอาหารและเครื่องดื่มด้วยนะครับ
เอ้าม่อน ไหนคุณจ่ายค่าอาหารค่าเครื่องดื่มไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ก็ตอนแรกม่อนกะว่าจะจ่ายอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันก็ไม่ใช่งานแต่งของม่อนแล้ว ม่อนจะจ่ายทำไมอะคะ กลับกันนะคะพี่ก๊อต
ได้ เออ คุณอายครับ อย่าลืมไปเก็บของที่บริษัทนะครับ ไปเถอะ
เอ้า ม่อน ม่อน ผมขอโทษม่อน
เจมส์คะ จะไปอะไรอาวรณ์เขาทำไมคะ เรามาช่วยกันคิดดีกว่านะคะ ว่าจะเอาเงินที่ไหนเนี่ยมาจ่ายค่างานแต่ง
อ่าคุณอายครับ คุณอยากแต่งงานมากไม่ใช่เหรอครับ งั้นคุณก็หาเงินมาจัดงานแต่งเอาเองนะครับ ผมไปแล้ว
เจมส์
ม่อน
นี่มันอะไรกันเนี่ย